สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเจ๊แต๋นเช่นเคยนะคะ เจมาด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทอยู่ที่ห้อง เอส เอ นะคะ เอส เอ Gaming ของเรานะคะ ไม้แรกก็ไปทาง Banker แล้วกันขอเทนะคะ ตอนนี้ไพ่กำลังสวยนะคะ ไพ่เป็นไพ่สองตัดนะทุกคน มั่นใจก็เทกันไปเลยนะคะ
คุณลุงหนูคงสบาย เพราะว่าลุงพลแกมี เอฟ ซี มากมาย เงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่
เดี๋ยวมาลุ้นไพ่กับไม้แรกของเรากันเลยนะคะ สวยๆนะหมวยนะ เฮ้ย ของมันหกแต้ม ของเราบอดอย่านะ โอเคค่ะ ก้าวหลังนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ บวกกันรัวๆนะคะเดี๋ยวมาดูไม้ถัดไปกันเลยละกัน ไม่น่าพลาดนะคะ ไม้นี้ขอเทไปทางน้อง player นะคะ player นะคะทุกคน ขอเทหมดหน้าตักเลยละกัน ตอนนี้ไพ่กำลังสวยนะคะ ไพ่เป็นไพ่สองตัดแล้วเป็นไพ่ใหม่นะคะ ค่อนข้างเล่นง่ายนะทุกคน
จะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้ จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขน
เดี๋ยวมาลุ้นไพ่ไม้สองกันเลยละกัน
ที่จินตรายังมา cover เพลงดัง พุทธอภิวันคุณจิตเชียร์ช่องอมรินทร์พุทธ
เฮ้ย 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 ทำไมมันน่าสวยจัง ของเราห้าแต้ม ล้น เออ ล้นไปนะคะ เหลือหนึ่งแต้มนะคะของมัน มา เออ มีลุ้นนะคะ ได้หกแต้ม กง กงเข้า เรียบร้อยนะคะ กงเข้านะคะ บวกกันเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ
Okay.
ค่อนข้างจะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราเห็นกำไรมาแล้วนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ไพ่เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ เดาง่ายนะคะ ดูเข้าไพ่แล้วก็ไปทางแบงเกอร์นะคะ สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทไปเลยแล้วกันนะคะ เป็นค่าน้ำ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะคะ ตามด้านล่างเลยนะคะ เอ็น ยู บี หกเก้า นะทุกคน เข้ากลุ่มฟรีนะคะ มีกลุ่มนำเล่นนะคะ ช่วงเย็นของน้าอ้วนกับเจ๊แต๋นนะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ยังมา cover เพลงกัน
มาลุ้นไพ่กันเลยนะคะ เอ้ย หน้าสวย หน้าสวย มันห้าแต้มนะคะ ป๊อก เออ ไม่ป๊อกก็ยังเจ็ดแต้มอยู่นะทุกคน ลุ้นนะคะ กงเข้า เอ้ย เรียบร้อยนะคะ ของเรานะคะ เจ็ดแต้มค่ะ สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า บวกมาแล้วนะคะ หกร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม้นี้ก็ ก็ไม่น่าพลาดนะทุกคน ไป ไปทางแบงเกอร์กันเลยนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ วันนี้เจ๊ก็มาแค่งบหนึ่งร้อยนะคะ เจ๊ก็ตั้งเป้าไว้สักพันห้าหรือสองพันก็พอนะคะ ไว้เป็นแค่ค่ากับข้าวตอนเย็นนะคะ ก็พอละ เพราะว่าเรามางบน้อยนะคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล
อ่า มาลุ้นไพ่กันนะคะตอนนี้ ของมันสี่แต้มนะคะ ของเราสามแต้ม สูสีนะคะ สูสี
Okay.
เพราะว่าลุงพลแกมี เอฟ ซี มากมาย
อ่า มีแต้มหน่อยลูก ขอแต้มหน่อย เอ้ย ก้าวหลังนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามไปเลยนะคะ แบบนี้ โห แล้วก็สำหรับไม้ถัดไปก็ไม่น่ามีปัญหานะทุกคน ขอเทเลยละกันนะคะ ขอเป็นไม้ ขอเทแล้วกัน ขอเป็นไม้ท้ายนะคะ ขอเป็นไม้ท้าย ขอเทไปทาง อ่า player นะคะ หนึ่งพันเจ็ดบาทไปเลย เทหมดหน้าตักไปเลยนะคะ
Okay.
อ่า มาลุ้นไพ่กันเลยนะคะ สำหรับไม้นี้นะคะ
รีบได้ลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้ จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
สองแต้ม มันก็สองนะคะ มีแต้มหน่อย เออ ห้าแต้มได้ลุ้นนะคะ เป็นเจ็ดนะคะของเราตอนนี้ กง เออ เรียบร้อยนะคะ เจ็ดแต้มนะคะ เบ็ดเสร็จของเราได้มานะคะ คือ สองพัน ตามเป้าแล้วนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ เจ๊ก็ขอฝากคลิปดีๆไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ